ครับกลับมาพบกันในช่วงที่2น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะ
ครับ
ประเด็นเรื่อง ยาเสพติดนะฮะ
อืม
ก็เป็นอุทาหรณ์นะฮะกับสำหรับผู้ที่
อ่า
ทำกระทำอยู่และผู้ที่คิดกำลังกระทำ
มาปุ๊บ
สมควรที่จะต้องหยุดนะฮะ
อืม
เดี๋ยวในโอกาสต่อไปเราจะพูดถึงโทษว่ามันหนักขนาดไหนนะฮะ
โทษนี้ก็เอาคำพิพากษาที่ท่านเคยลงมาอ่านให้ฟัง
ครับ ครับ มาอ่านให้ท่านผู้ฟังก็ได้ฟังนะ
ว่าท่านลงขนาดไหนยังไงอย่างเงี้ย
ครับ
ก็พอได้นะฮะ
นะฮะจะเพื่อเป็นการว่า
อืม
อย่าไปทำนะฮะแล้วก็ในวันนี้นะฮะประเด็นต่อไปเนี่ยที่อยากจะพูดกันในประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของ
ผู้ต้องหาไปแล้ว
ครับ
เข้าห้องขังไปแล้ว
ครับ
ทีนี้มันมีอะไรพ่วงมาอีกอะ
มันจะมีเรื่องทรัพย์สินนะฮะทีนี้ทรัพย์สินเนี่ยประเด็นเนี่ยเป็นประเด็นปัญหา
อ๋อ อ๋อ โอ้โดนถามอยู่เรื่อยเลย อืม
เป็นประเด็นปัญหาของที่ศาลอยู่
ตำรว จไม่เอาคนกับยาอย่างเดียว
ครับ
ยึดอะไรอีกอะ
ยึดทีนี้ยึดอาจจะยึดรถยึดเงินยึดวัวยึดมือถือ
เอา รถเหรอ เอา
นี่ฮะ
ใส่สร้อยก็เอา
เอาหมดเลยนะ
สร้อยแม่ยายก็ยึด
ครับยึดหมดนะ
<laughs> มียายคนหนึ่งมาหาสารวัตรเขาเอาสร้อยฉันไปด้วยเอาสร้อยอยู่ไหนอยู่กับลูกเขย
ครับ อ่า อ่า
ลูกเขยถูกจับคดียาบ้า
ครับแต่ใส่สร้อยแม่ยายอยู่
แม่ยายให้ลูกเขยยืมใส่ไปงานบวชอะไรเงี้ยมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่า
อ่า ครับ ครับ
เขาตำรวจยึดทำไมอ่ะฉันขอคืนเขามาให้ปากคำนะอ้าวสอบปากคำ
อ่าอ่า ครับ
ก็ท่านถามเข้าท่าอยู่นะเพราะว่ามีคนมาขอคืนมอเตอร์ไซค์
อ่า ครับ
มาขอคืนเงินที่ยึดในบ้าน 30,000 40,000
เออเออ เออ
มาขอคืน บางคนก็ยึดวัวมา
นี่วัวก็ยังโดนยึดนะฮะถ้าอยู่ในบ้าน
ยึดวัวเพราะว่ายึดวัวทำไมถึงยึดเขาเอาอำนาจอะไรมายึดนะอาจจะลองถามประเด็นไหนก่อนดีฮะ
ยึดวัว ก็อยากจะถามเนี่ยแหละท่านสารวัตรว่าไอ้อำนาจในการที่ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยสามารถไปยึดสร้อยคอทองคำที่อยู่ในตัวของผู้ที่จำหน่ายเนี่ยจำหน่ายยาบ้าเนี่ยอย่างเงี้ยได้ไหม
อ๋อ ถ้าใครโดนอย่างนี้เราทำไงใช่ไหม
ใช่
จะขอคืนได้ไหมนะ
หมายถึงว่า ไม่ใช่หมายถามว่า
<laughs> แล้วมันหายไปไหนใช่ไหม
ถามว่าใช้อำนาจอะไรในการยึดครับอ๋อครับ
อ๋อ
มีอำนาจหรือมีพรบอะไรที่ว่าสามารถที่ให้เจ้าพนักงานตำรวจเนี่ยสามารถที่จะยึด
เออ
ไอ้ทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้
อ๋อ
ถือว่าเป็นทรัพย์สินในการกระทำความผิดหรือยังไงบ้างไหม
ครับ อันนี้คือตา
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยโดนยึดรถ
มใช่
อ่า
ตามเจตนารมณ์ของกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วเนี่ย
ครับ
ก็คือการทำลายผู้ค้ายาเสพติดเนี่ยจะต้องทำลายทั้งระบบ
ครับ อืม
ทำลายทั้งแหล่งเงินทุน
ครับ
ทำลายแม้กระทั่งเครื่องมือสื่อสารเครื่องมือวัสดุทั้งหลายแหล่ที่ใช้ในการกระทำความผิด
อ่า
เพื่อเป็นการถอนรากถอนโคนมากันนะฮะ
ถอนเอา
เมื่อ <laughs> ลักษณะนะฮะ
<laughs> เออฮะ
คุณขายยาบ้ามาหลายวันพันปีแล้วคุณเก็บเงินสะสมไว้ตรงไหนฝังดินไว้ตามท่อ
ครับ ครับ อ่า
PVC เข้าธนาคารไหนพวกเขาตามอายัดหมดเลยนะครับ
อ่า อายัดเลยนะ
เพราะถือว่าเป็นทรัพย์สินที่ได้มาโดยผิดกฎหมายกับ
อ่า
เข้าพรบฟอกเงินอีกนะครับก็คือ
อ่า
ที่เขายึดมาคือหนึ่งอันดับแรกคือเงินล่อซื้อในยึดแน่นอนเป็นของกลาง
ครับ
นะบางคนยึดเงินล่อซื้อมาบางคนก็เริ่มโต้แย้งตั้งแต่เงินล่อซื้อแล้ว
ครับ
โอ้ไม่ใช่เงินขายยาบ้าเงินผม
อ่า
เขามาใช้หนี้
อ่า
ก็ไม่ว่าเขาให้การยังไงเขาสอบไว้เพราะว่าทุกอย่างจะปรากฏที่ชั้นศาลให้ท่านเป็นผู้พิจารณานะครับ
ครับ ครับ
ไอ้ฝ่ายผู้กล่าวหาเลยว่า สารวัตรเงินล่อซื้อผม
อืม
เนี่ยล่อซื้อลงพยาบาลไว้ไอ้ฝ่ายยายสายผู้ต้องหาไม่ใช่เงินล่อซื้อ
ครับ
เงินเขามาใช้หนี้
เงินใช้หนี้
ก็ว่ากันไปนะ
เนี่ย <laughs>
ก็เป็นเส้นทางของการดำเนินคดีนะครับ
การต่อสู้ไป
ต่อสู้ไปทีเนี้ย หลังจากล่อซื้อแล้ว
ครับ
ยึดมอเตอร์ไซค์เป็นของกลาง
อ่า ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งยาบ้า
นะ ใช่เรายึด
มอเตอร์ไซค์โดนยึดด้วย
มอเตอร์ไซค์ยึดเป็นของกลาง
ครับ
ทีนี้มอเตอร์ไซค์ไม่พอ
ครับ
ยึดเงิน ค้นบ้านเจอเงินยึดเงินอีก
ครับ
เอาเงินไป30,000ยึดมีบันทึกยึดถูกต้องนะฮะลงประจำวันด้วย
ครับ ครับ
ทั้งที่ไม่เกี่ยวกับการขายยาบ้าครั้งนี้เลยว่าเงินล่อซื้อก็ไม่ใช่
ไปค้นบ้าน อืมอืม
อยู่ๆยึดเงินผมไปสารวัตรเนี่ยใส่สร้อยผมด้วยอ่ะ
อ่า
แล้ววันดีคืนนี้มายึดวัวผมอีก 19ตัว
<laughs> อ่า อืม
แต่ทีนี้เขาคือเป็นอย่างนี้นะครับ
อ่า
คือกฎหมายยาเสพติดเนี่ย
มีอะไร
ก่อนที่จะยึดทรัพย์สินพวกนี้ได้เนี่ยจะต้องมีคดี
ครับ
ที่เข้าข่ายก่อนก็คือหนึ่งต้องเป็นข้อหาจำหน่าย
ครับ จำหน่าย
ผลิต
ครับ
นำเข้าส่งออก
อืม
ครอบครองเพื่อจำหน่ายนะฮะเนี่ย
ครับ
ถ้าเสพธรรมดาครอบครองยึดไม่ได้นะครับ
อ๋อ
<laughs> ต้องเป็นคดี
อ่า ต้องข้อหาหนักข้อหาหนัก
ประธานก็ต้องมีพวกนำผลิตนำเข้าส่งออกครอบครองเพื่อจำหน่ายพวกนี้นะครับ
อืมอ่า
ก็ถือว่าเป็นเศรษฐีแล้วเป็นผู้ขายแล้ว
ครับ
<laughs> คุณมีเงินแล้ว <laughs> เยอะเขาตามสโลแกนนะ
<laughs> เออ ครับ
ทีเนี้ยเหตุที่ยึดเนี่ยเขาเรียกว่าทรัพย์เกี่ยวเนื่องกับคดียาเสพติดนะฮะ
ฮะ ครับ
อย่างเช่นว่าอาชีพอื่นคุณไม่มีอะไรเลย
อืม
กลับมีทรัพย์สินสลิงคารมีเงินมีทองเงินแทนที่จะเข้าธนาคารก็ไม่เข้าใส่กระบอกไม้ไผ่ไว้ใส่ท่อ
เออมีรถมีอะไรเออ อ่า ครับ
PVC ซุกซ่อนไว้ แบงค์ย่อยแบงค์ร้อย
แต่ว่า แสดงเคยเจอเนี่ยอยู่ในท่อ PVC เนี่ยสารวัตร <laughs> เออ
โดยมีเจอ แล้วเหม็นยาบ้าด้วย
ครับเออ
ก็คือเป็นข้อสันนิษฐานว่าเป็นเงินที่ได้มาจากการจำหน่ายยาเสพติดนะครับ
อืม
ริบ นะรายงานแจ้งมาที่เลขาธิการปปส
อืม
นะเป็นการริบตามพรบมาตรการปราบปรามยาเสพติดคือ
ครับ อืม
เงินริบเข้ากองทุนปปสเป็นกฎหมายพิเศษนะครับ
ครับ
เข้ากองทุนแล้วก็เอาไปใช้ในการขยายผลซื้ออุปกรณ์โน่นซื้อนี่ในการปราบปรามนะฮะเป็นเข้ากองทุนหรืออาจจะ
อืม
มอบ
ครับ
เป็น รางวัลบางส่วนก็อาจจะมีบ้างนะครับ
อ่า อ่า
ทีนี้ยานพาหนะทรัพย์สินทั้งหลายที่ใช้ในการกระทำความผิดก็ริบอยู่แล้วนะฮะมันเป็นเครื่องผลิตเครื่อง
อ่า ครับ
บดยา
อืม
มอเตอร์ไซค์ยานพาหนะก็เป็นทรัพย์ที่ใช้ในการกระทำความผิด
มือถือในการโทรอ่า
โทรศัพท์มือถือก็เป็นเครื่องมือสื่อสารในการใช้โทรติดต่อเข้ามารับยาบ้ารับของกลาง
ครับ ครับ
ก็อาจจะถูกริบแต่ที่ปัญหามีอยู่ว่าเจ้าของทรัพย์สินบางคนบอก
เออใช่
เขาไม่รู้เรื่องเลย สารวัตรฉัน
อ่า
เสียบกุญแจรถไว้จะตัดผมอยู่อะ
อ่า
<laughs> ตัดผมอยู่กุญแจคาไว้
ครับ ครับ
ผู้ต้องหาก็มันก็พยักหน้ายืมรถเดี๋ยวมา
อ่านั่นนั่นนั่นอ่า
<laughs> ใช้ก็ตัดผมอยู่ก็พงก
อ่าไป
ไป
อ่า
คือรถ ถือวิสาสะแต่ว่าบอกจะไม่ต้องบอกไปปรากฏว่าสักพักรถถูกยึดเป็นของกลางร้อยโซ่ที่โรงพัก
ครับ อ่า
ตัดผมเสร็จแล้วก็ไม่ยอมมา
เออ รอแล้วรอเล่าก็ไม่มา
รอแล้วรอเล่าตายตกใจรถถูกยึดเพิ่งถอยมาด้วย
ครับ
ทีนี้ก็เดือดร้อนเลยทีนี้
อ่ายังติดไฟแนนซ์อยู่อีกต่างหากอ้าว
จะมาขอคืน
ครับ
ก็ขอคืนขั้นตอนก็ลำบากแล้วเนี่ยก็สอบปากคำเลย
ครับ อืม
ไม่รู้เห็นเป็นใจฉันตัดผมอยู่คนนี้มายืมรถฉันไปยกตัวอย่างนะก็เขาก็มาขอคืนนะขอคืนก็นำเข้าสู่กระบวนการศาลเหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งศาลนั้นท่านก็คืนนะ
ก็ต้องไปขอคืนในชั้นศาล
ใช่ก็คือแถลงให้ศาลได้รู้ว่า
อ่า
รถอย่างนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไง
ครับ ครับ
ที่ตำรวจใช้อำนาจยึดมาปุ๊บเนี่ยถูกต้องแต่ว่าความจริงฉันก็ขอแจ้งท่านทราบว่ามันเป็นอย่างนี้บางท่านก็ฟังไม่ขึ้นก็ลิฟต์เหมือนกันครับ
อืม อ่า
บางท่านนี่ก็ รู้กันระหว่างเจ้าของรถกับคนขายรถนี่ดัดแปลงมาเป็นที่ซ่อนยาบ้า
อืม
เอายาบ้ายัดใส่แฮนด์เอายาบ้ายัดใส่
อ่า ถ้าบอก
โอ้เยอะแยะเลย
ถ้าบอกว่าตัดผมอยู่แล้วเขายืมรถไปแม่แต่ไอ้รถเครื่องนี่มีการดัดแปลงไว้ที่ ใส่
ใช่
ที่ซุกซ่อนมีที่ซุกซ่อนยาบ้าอย่างนี้ไม่ใช่แล้วนะ
ไม่ใช่บางทีมันร่วมกันไง
อ่า ครับ
ร่วมกันเพราะว่าคำว่าร่วมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเนี่ย
ครับ
ไอ้คนหนึ่งใช้ยานพาหนะแล้วรถแต่งโหไล่ไม่ทันเลย
อืม
ก็ดูนะฮะมันไม่ใช่ว่าจะขอคืนได้ตลอดสมัยแล้วจะลิฟต์นะร้อยโซ่ไว้เต็มไปหมดเลยลิฟต์ทั้งเลยนะฮะ
ครับ อืมนะฮะ
คืนยากนะฮะคืนยากวันนั้นจะให้ใครยืมรถต้องระวังนะครับ
ครับ ต้องระวังอ่า
ต้องระวังนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาถูกร้อยโซ่เต็มไปดูที่หน้าโรงพักกันเพียบเลย
อืม
ฝุ่นเกาะรอใครรอเลขาธิการปปส.เอาไปขายทอดตลาด
อื
<laughs> รอเขามายกไปแล้วกว่าคดีจะเสร็จก็ใช้เวลานานเราต้องรักษาไว้ตามสภาพนะครับแต่บางคนก็เอาผ้ามาคลุมไว้คลุมไปคลุมมาไม่ได้คืนแน่เอาผ้าคืน
ม อืม ครับ
<laughs> เพราะมันคืนยากเหมือนกันฮะแต
เออ คืนยากคืนยาก่
ว่าบางท่านก็ได้คืนเพราะว่าเนื่องจากว่าโดยสุจริตแล้วบางคนก็ไม่รู้จริงๆ
อืม
ก็ความเป็นธรรมก็มีอยู่ศาลท่านพิจารณาดูนะฮะเรื่องทรัพย์สินนะครับเงินก็เหมือนกัน
ครับ ครับ อืม
เงินเนี่ยส่วนมากก็เห็นลิฟต์เลยนะลิฟต์
ครับเพราะมันพิสูจน์ยากนะเรื่องเงินเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยอืม
คือ มันเงินไม่เข้าแบงก์เงินไปหมกไว้
ครับ ครับ
แล้วแบงก์20แบงก์100ตามราคาซื้อขายซื้อง่ายขายคล่องคือมันจะเป็นแบงก์100แบงก์ 20นะเนี่ยคือเงินตำรวจก็ค้นเจอค้นเก่งจังเลย
ครับ มา ครับ
เขาสเปคก็คือให้มาแสวงหาพยานหลักฐาน
<laughs>
<laughs> สเปคแสวงหาพยานหลักฐาน
อ่า ครับ
เองเอาไว้ไหนค่าค้นเข้าธนาคารก็รู้
คน เออคนเจอเก่งกว่าเมียคนก็ <laughs> ทำเองนะเออ
เราอยู่บางซ่อนภรรยาอยู่แสวงหาใช่ไหมแต่ตำรวจก็จะค้นหา
เออ เออ
แสวงหาพวกนี้นะครับ
เออโอ้โห
พยานหลักฐานทั้งหลายแหละเพื่อที่จะเกี่ยวกับ
ครับ
หามาเกี่ยวกับทำความผิดของท่านนะครับก็เพราะนั้นเราคือ
ครับ
อย่าไปทำดีกว่าบางคนก็ถูกอายัดเงินในบัญชีก็มีคนมาหาผมเหมือนกันว่า
เออใช่
ผมถูกอายัดเงินในบัญชีเพราะอะไรเพราะว่า
ทีนี้เขาถ้าเกิดว่า
เขาอายัดเลยนะเลขาธิการปปส.อายัดเลย
อ่า ไอ้เงินในบัญชีเนี่ยถ้าเกิดว่าเขามีประกอบอาชีพมาก่อน
ถอนต้องพิสูจน์
ต้องพิสูจน์เนาะโอ้นะฮะ
ก็คิดว่าเงินยังอยู่ไม่หายไปไหนพิสูจน์ได้ก็ได้คืน
อ่า ก็ได้คืนไป
เขาก็ไม่อายัดทรงเดชก็คือต้องมีที่มาที่ไป
ครับ
เกี่ยวกับฐานความผิดที่เกี่ยวข้องนะทรัพย์สินเกี่ยวเนื่องกับยาเสพติด
อืม อืม
บางคนโอนให้ลูกโอนให้เมียโอนให้คนอื่นไป
เออใช่
หาวิธีการ ซุกซ่อนเขาก็ตำรวจเขาเจ้าที่ปปส.เขาก็มีวิธีการตรวจสอบนะครับเพราะนั้นก็คือสิ่งที่ถามมาก็คือโดนใจบางคนอาจจะไม่รู้เรื่องจริงๆหรือบางคนก็อาจจะโยกย้ายถ่ายเท
อืม อืม ใช่
เพื่อแต่เราก็ค้นหาเพื่อที่จะทำลายกระบวนการนะครับซึ่งมันก็พยายามเติบโตไปเรื่อยครับ
ครับ เพราะว่าบางท่าน ทำความผิดได้มาเอ้ยใส่ตัวเองไว้เดี๋ยวเป็นพิรุธเดี๋ยว
ครับ ครับ
โดนยึดเอาแจกจ่ายให้คนนู้นคนนี้ไปเอ้ยใส่ชื่อไว้นะ
ก็แล้ว เศรษฐี เศรษฐีแกล้งจนไงก็
อ่าอย่างนี้
แต่บางคนก็มีเงินมีทองเยอะ
อืม
แต่อยู่ในรูปแบบต่างๆบางคนก็ไปฟอกเงิน
ครับ อืม
ซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อรถ ใส่ชื่อคนอื่นก็มีนะฮะแล้วก็
อืม
ซื้อวัวนะวัววันนั้นวัว19ตัวผมก็เลี้ยงวัวอยู่ตั้งนาน
ครับ <laughs> ยึดกลัวมานะ
ไปยึดวัวผมก็ต้องดูแล
เออ
ไอ้ตัวแรกดันออกไอ้ที่สองตามโอ้โหต้องไปดูวัวเขากว่าเลขาธิการจะมาขายทอดตลาดได้ผมต้องไปดูวัวที่หนองขนานต้องไปยังกับเลี้ยงวัวตัวเองเลย
เออ โอ้ โอ้เป็นตำรวจนี่ยาก <laughs> ครับ
ปวดหัวเลยไม่เคยเลี้ยงวัวต้องไปพูดว่า
อ่าฮะ
คือให้กำลังใจเขาว่าเขาก็อาจจะมีข้อต่อสู้
ครับ อืม
เอาวัวคืนได้นะครับ
ครับอืม
ไปพูดให้เขา หมด อะไรความหวังเนี่ยเขาก็ปล่อยวัวออกไปผมทำไงแต่ความจริงบางท่านก็ได้คืนนะฮะ
ครับ อืม
ได้คืนเพราะมันไม่เกี่ยวข้องก็ได้คืนนะครับ
ครับอ่า
ก็อย่าไปตกใจก็ถูกลิฟต์ก็ลิฟต์ไปนะฮะก็
แต่ก็ต้องมาขอคืน
สว่าผู้ต้องหาเขาก็ไม่สนหรอกเขาอยู่ในคุกแล้วญาติพี่น้อง
ครับ อ๋อใช่ไอ้เจ้าของจริงๆอะเจ้าของทรัพย์สินจริงๆเนี่ยแหละที่จะเดือดร้อนนะฮะอ่า
<laughs> ญาติพี่น้องเขา แต่ญาติพี่น้องเขาก็ฝากเลี้ยงนี่ก็มีนะครับ
ครับอืม
ฟอกเขาเรียกฟอกเงินนะเอาเงินไปทำอย่างอื่นแล้วก็ตาม
ครับ ฮะ อ๋ออันนี้ก็เป็นในส่วนของเรื่องของทรัพย์สิน
ของทรัพย์สิน
ทรัพย์สินที่ก็
มัน
ทางเจ้าที่ตำรวจก็มีสิทธิ์ที่จะยึดอายัดได้
ครับ ครับ
นะฮะแต่ทางเจ้าของจริงๆเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะไปยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อให้ศาลปล่อยทรัพย์สินได้แต่ต้องไปพิสูจน์ให้เห็น
ครับ ครับครับ ใช่ต้องพิสูจน์
ว่าไอ้เนี่ยเราไม่เกี่ยวด้วยรถเครื่องเขายืมไป
ครับ
อย่างนี้นะฮะ
ใช่ บางคนมานะมาแล้วไม่ขึ้นศาลมาอยู่ใต้ถุนศาล
ครับ ครับ
อยู่หน้าด้านล่างเอ้าทำไมไม่ขึ้นไปอ่ะ ไม่ขึ้นไปศาลก็ถือว่าไม่มีใครมาคัดค้านลิฟต์เลย
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
ลิฟต์เลย รถมอเตอร์ไซค์ใหม่เอี่ยมเลยเอ้าทำไมไม่ขึ้นไปอ่ะท่านรออยู่เรียกตั้งหลายคนแล้วก็ถือว่าคุณสละสิทธิ์นะ
ครับ อืม ครับ
รถก็เลยถูกลิฟต์ไป
อ่าอ่า
อันนี้ก็ต้องดูให้ดีนะครับเพราะว่ามาลงมาศาลถ้าไม่เข้าใจแล้วก็ให้ถาม
ครับ
ประชาสัมพันธ์มาตามนัดแต่ไม่ขึ้นไปอ่ะ
อ่า
ไม่ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยไม่ถือไม่มามองซ้ายมองขวา
ถือไม่มา <laughs> ครับ
อ้าวไม่มีใครมาขอรับคืนก็ ถือว่าสละกรรมสิทธิ์แล้วก็ริบ
ครับ
เป็นของ
เขาหลวงไว้อ่านะฮะ
ข้อหลวงไปฮะ ก็ต้องก็ไหนมาแล้วก็เห็นใจก็ต้องห่วงถามประชาสัมพันธ์เขานะครับ
ครับ อืมครับอ๋อ
ก็อันนี้คือ ในมุมมองของตำรวจนะฮะไม่ใช่ว่ายึดดะไปแล้วก็ไม่อย่างนี้คือเรายังเห็นใจอยู่บางคนไม่รู้เรื่องจริงนะฮะนี่คือมุมมองของพนักงานสอบสวนนะครับครับ
ครับ <laughs> ครับ อ่า ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มาจนถึงหมดเวลานะฮะก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดทั้งชั่วโมงเลยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณสารวัตรเผือกนะฮะพันตำรวจโทพิเศษศักดิ์ชินเทศนะฮะที่ให้ความกรุณากับรายการของเรานะฮะ
ครับ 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 โอกาสหน้าจะพูดเรื่องอะไรดี
เดี๋ยวค่อยไปคิดก่อน
<laughs> คิดก่อน
<laughs> นะฮะ
เรายังไงก็คุยกันได้นะเพราะว่าเราทนายกับตำรวจก็เจออ้าววันนี้เราคุยกันเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับครับ อ่านะฮะครับครับ
<laughs> ครับผมครับแต่ถามเรื่องอื่นไม่รู้นะ
โอเคครับวันนี้
ครับ
วันนี้ก็หมดเวลานะฮะ
ไม่เข้าใจขอให้ถามมาเพราะเราสัญญาจะแก้ปัญหา ช่วยคน ใครผู้ดีมั่งมีหรือจนทุกคนสำคัญร่วมด้วยช่วยกันสัมพันธ์ไมตรี พาทางตันช่วยกันเต็มที่เรื่องมีวุ่นวายพึ่งหมอกฎหมายทนายชาวบ้าน
ครับสวัสดีครับ
งั้นก็ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกฟังครับ